เป็นครีมซองเซเว่นที่ใช้แล้วรู้สึกว่าอัดอั้นตันใจแล้วก็ฟื้น สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวครีมซองเซเว่นนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นครีมซองเซเว่นที่ใช้แล้วชอบหลงรักที่สุดเลยนะครับแต่จะมาบอกว่า เป็นครีมซองเซเว่นที่ใช้แล้วรู้สึกว่าอัดอั้นตันใจแล้วก็ฝืนทนใช้กันมาอย่างยาวนานทีเดียวนะครับในคลิปนี้นะครับก็เลยจะมารวบรวมให้ดูนะครับว่าครีมซองเซเว่นที่น้องโก้ใช้แล้วรู้สึกว่ามันอะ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 ไรประมาณนี้ แต่ต้องบอกว่าในคลิปนี้นะครับลุงไม่มีเจตนาจะมา discredit นะครับหรือว่าจะมาบอกว่าซองนั้นใช้ไม่ดีนะหลานล้านซองนี้อย่าไปซื้อตามนะหลานล้านไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจะมาแชร์ประสบการณ์จากการใช้เองนะครับได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าอยู่กับมันมาสักพักหนึ่งแล้วอาจจะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยพึงพอใจมันยังมีตรงไหนที่ติดอยู่นะครับเรามาแชร์เป็นประสบการณ์ด้วยกันนะครับแล้วก็จะบอกว่าตัวลุงใช้ไม่ดีคุณผู้ชมอาจจะใช้ดีก็ได้นะครับคุณผู้ชมอาจจะชอบก็ได้อาจจะตรงกันข้ามกับลุงเลยก็ได้นะครับฉะนั้นไปลองกันก่อนในคลิปนี้เกิดขึ้นจากความคิดเห็นส่วนตัวของน้องโก้เท่านั้นนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปเริ่มต้นกันที่ซองแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับซองแรกนะครับนั่นคือเจ้าซองนี้เลยจากโรจูคิสนั่นเองนะครับมาถึงก็ฟาดโรจูคิสเลยนะครับจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเซรั่มที่สามารถช่วยลดเลือนในเรื่องของริ้วรอยนะครับเขามีสารสกัดนะครับมาจากบัคคูชิโอถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ มีความเข้มข้นสูงที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับมีความดีงามในเรื่องของเจ้าตัวเนื้อเซรั่มนะครับที่บางเบาซึมได้เร็วไม่เหนียวเหนอะหนานะครับใช้แล้วน้องก็รู้สึกว่าผิวมันก็ดูชุ่มชื้นนิดนึงนะครับแล้วก็ดูสดใสนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งตอนแรกยังไม่ได้ตัดสินว่ามันอาจจะยังไม่โอเคนะครับก็ซุ่มไปซื้อมาซองที่สองนะครับแล้วก็ลองใช้ดูต่อลุงก็คาดหวังว่าโรจูคิสต้องให้อะไรมากกว่านี้นะครับโรจูคิสต้องแบบให้เบ้าหน้าใหม่ชั้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอใช้ซองที่สองแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันก็ไม่ไปถึงฝันสักทีนะครับก็เลยเอามาพูดในคลิปนี้ดีกว่านะแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเหมาะกับใครบ้างจะบอกว่าเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะมีริ้วรอยเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าหน้าอาจจะดูโทรมๆขาดความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวมันอยากให้ผิวดูชุ่มชื้นขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับก็ชอบอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ติดในเรื่องของผลลัพธ์อาจจะต้องการมากกว่านี้นะครับซึ่งโรจูคิสเขาก็ยังไม่ได้ให้มานะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันขาดตรงนี้แหละครับต่อมาสำหรับซองที่สองนะครับซองที่สองนี้ขอฟาดโรจูคิสต่อนะครับด้วยไม้มะยมอันนี้เลยนะครับนั่นคือเจ้าตัว Red นะครับครีมนะครับตัวนี้เขาเป็น Red Cream Red Day Cream นะครับจากโรจูคิสนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเลยเป็นลายเดียวกันนะครับที่ช่วยจัดการในเรื่องของปัญหาริ้วรอยนะครับมีสารสกัดตัวเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้เป็น Day Cream ซึ่งต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคมากๆนะครับ คล้ายกับเซรั่มเลย แต่ตัวนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าอาจจะเห็นผลได้มากกว่าก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเนื้อครีมค่อนข้างบางเบา ซึมได้เร็วนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะจนเกินไปนะครับ หลังจากใช้ไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าผิวมันดูนุ่มขึ้นนะครับ ดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะดูนุ่มๆนิ่มๆประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์อย่างอื่น และที่สำคัญที่น้องโก้รู้สึกว่า มันคือมันติดมากสำหรับน้องโก้นะครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้นะครับมีปัญหาเรื่องกลิ่นสำหรับตัวน้องโก้มากๆ ใส่กลิ่นน้ำหอมมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วเวลาใช้แล้วรู้สึกว่ามันต้องฝืนทนในการใช้ พอเวลาใช้เสร็จก็แบบรีวิวเสร็จแล้วก็ ไปไหนก็ไปนะครับ คือไม่อยากใช้แล้วนะครับ เพราะว่ากลิ่นน้องแรงมากๆเนี่ยคุณผู้ชมหลังรีวิวไปแล้วนะน้องโก้ยังใช้ไม่หมดเลย รู้สึกว่ามันแบบไม่อยากใช้แล้วนะครับ คือกลิ่นเขาแรงมาก แต่สำหรับตัวน้องโก้นะครับก็ติดกับกลิ่นนี้มากๆนะครับ ถ้าใครนะครับไม่มายในเรื่องของกลิ่นนะครับ แล้วก็สนใจแค่ผลลัพธ์ของมันอย่างเดียว ตัวนี้น้องโก้ก็แนะนำมากๆครับ ต่อมานะครับสำหรับซองที่สามซองนี้คุณผู้ชมจะต้องอึ้งทึ่งเสียวแน่นอนนะครับ เพราะว่าซองนี้ลุงพูดถึงบ่อยมาก แล้วก็รีวิวไว้บ่อยมาก เลยทีเดียวนะครับ นั่นคือเจ้ากันแดดตัวนี้นะครับเป็น nivea sun c and E นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่มีส่วนผสมนะครับมาจากเจ้าตัววิตามินซีแล้วก็วิตามิน E ให้สารกันแดดนะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ พี เอ อยู่ที่ สาม บวกครับคุณผู้ชม ในเรื่องของครีมกันแดดนางทำได้ดีมาก เนื้อครีมดีนะครับ บางเบา ซึมได้เร็วไม่เหนียวเหนอะหนะไม่วอกไม่ขาวไม่ลอยไม่เทา แล้วก็กันแดดได้ค่อนข้างดี แต่ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ เวลาใช้ไปแล้วลุงตอนแรกก็แบบ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าซองนี้นะครับเป็นซองที่สองแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าซองแรกเนี่ยจะพยายามไม่ตัดสินว่า เอ้ยนางเป็นแบบนี้นางไม่ดีหรือเปล่านะครับ ก็พยายามลองไปซื้อซองที่สองมา ก็เป็นเหมือนกันนะครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้นะครับ เวลาใช้ไปแล้วนะครับ น้องโก้เนี่ยซื้อมาแต่ละซองเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สอง สัปดาห์ถึง สาม สัปดาห์ เพราะว่าในบ้านในโต๊ะเครื่องแป้งนั้นนะครับ อันรกรุงรังนั้นมีครีมกันแดดหลายตัวที่ต้องลองนะครับ ที่ต้องใช้สลับกันใช้นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นไปอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเจ้าซองนี้นะครับมันก็ทำให้อยู่กับเรามานานมาก ซึ่งมันอยู่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์อย่างที่บอกนะครับ แต่พอใช้ไปแล้ว เริ่มเข้าสัปดาห์ที่สองไปแล้วเนี่ยนะครับ จะเริ่มรู้สึกว่ามันมีการแยกชั้นของครีมกับเนื้อออยอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแบบทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันเสื่อมสภาพหรือเปล่า แล้วเวลาเราทาไปแล้ว มันจะกันแดดได้ดีหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยแบบงงๆกับมันนิดนึงนะครับ พอไปซื้อมาซองที่สอง ลองใช้เหมือนเดิม ก็เข้าสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม มันก็เริ่มเป็นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เริ่มแปลกๆแล้วว่า เอ้ย มันน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่เป็นเหมือนกันนะครับ ลองแชร์กันมาหน่อยนะครับ เผื่อลุงเนี่ยเป็นคนเดียว แต่ที่ลุงใช้มาเป็นทั้งสองซองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อาจจะเก็บไม่ถูกที่หรือเปล่าหรือว่าอย่างไง แต่ก็ไม่เคยโดนแดดนะครับ แล้วก็อยู่ในที่แห้ง ตลอดเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ก็อาจจะต้องคิดดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรครับซองสุดท้ายนี้นะครับหลายคนก็ต้องอึ้งทึ่งเสียวอีกเหมือนเดิมเพราะว่าซองนี้ก็เจรจาพูดคุยรีวิวไว้ว่ามันดีมันเด็ดนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยจากจุฬาเฮิร์บนะครับเขาเป็นสครับขัดผิวใสแตงโมลุงเพิ่งจะรีวิวไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเองมั้งนะครับก่อนหน้านี้เองไม่กี่สัปดาห์เองนะครับซึ่งรู้สึกว่ามันดีมากแล้วก็ชอบมากแล้วมันติดอะไรนะครับคือจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นสครับนะครับที่มีส่วนผสมนะครับมาจากสารสกัดนะครับมีเจ้าตัวมะเขือเทศนะครับมีแตงโมนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เป็นสครับที่เนื้อไม่เนียนละเอียดจนเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะไม่หยาบจนเกินไปก็คือว่าโอเคนั่นแหละนะครับแต่พอเวลาใช้แล้วนะครับเจ้าตัวนี้มันมีความแต่ใหญ่ๆนะครับคือเวลาใช้แล้วเนี่ยลองใช้กับทั้งหน้าที่เปียกแล้วมันก็ไม่โอเค ลองใช้กับหน้าที่แห้งแล้วมันก็ไม่โอเคไม่โอเคอย่างไรครับคือเวลาที่เราลองใช้หน้าที่แห้งเนี่ยนะครับมันก็รู้สึกว่ามันบาดผิวจนเกินไปแต่พอเวลาเราลองใช้บนหน้าที่เปียกเนี่ยก็รู้สึกว่าสครับเนี่ยมันละลายเร็วจนไม่รู้สึกว่ามันสครับหน้าอยู่เหมือนล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งน้องก็ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับหรือว่าลองใช้แล้วมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่านะครับลองมาแชร์กันดูหน่อยถ้าทางแบรนด์ทราบนะครับหวังว่าจะเข้าใจน้องโก้นะว่าที่น้องโก้บรรยายออกไปนะครับมันคืออะไรนะครับแต่สำหรับตัวนี้นะครับชอบมากๆในเรื่องของกลิ่นนะครับในเรื่องของเนื้อหลังจากสครับแล้วนะครับหน้าดูเรียบเนียนดูสว่างดูกระจ่างใสไม่แห้งตึงผิวอีกด้วยรู้สึกว่ามันโอเคมากๆแต่ติดในเรื่องของ feel ในการใช้นี่แหละนะครับรู้สึกว่ามันอาจจะติดในเรื่องของวิธีการใช้ว่าควรที่จะใช้หน้าแห้งดีกว่าหรือว่าหน้าเปียกน้ำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอหน้าแห้งก็บาดผิวไปพอหน้าเปียกน้ำมันก็ไม่ค่อยสครับผิวเลยอะไรประมาณนี้นะครับมันทำให้เราต้องใช้เยอะไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ใครมีประสบการณ์เหมือนกันลองแชร์กันเข้ามานะครับและนี่นะครับคือทั้งหมดทั้งมวลนะครับครีมซองเซเว่นนะครับที่ลุงเอามาแชร์ในวันนี้นะครับเกิดขึ้นจากประสบการณ์ในการใช้นะครับแล้วก็เอามาแชร์ว่ามีใครมีประสบการณ์คล้ายๆกันดูนะครับก็ลองแชร์กันเข้ามานะครับหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรลองแชร์กันเข้ามานะครับสำหรับในคลิปนี้เกิดขึ้นจากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้ไม่ดีเหมือนกันนะครับเหมือนกับลุงแต่ลุงใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคมันอาจจะไปไม่ถึงฝันอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับในคลิปหน้าหนูก็จะเอาอะไรมาฝากนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปังปังปังแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปนี้ไปละครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย